โด่งนึงคัดแอวโด่งนึงเกลียว
อืม จ้า มันนี้กับพาเดมาลกหญ้านาหญ้านาก็หกขนาด เอาหมูเอาโพกมาลกน้ำกะมีวาดมีไหวอยู่ปู้ยดำได้แล้วกะ ยังมาเสียหญ้าแบบนี้มาเกาะหญ้า มันหล่นมีแล้วมีโถเป็นจักเธอ ตั้งแต่หญ้ากะมองหกมองมี พี่น้องเอ้ย ลึกปีล่าไม่ดี หน้าหมูเป็นหกอยู่บ่ ท่านไม่ได้เสือมาเอาทางนี้ไปเอ็ดกาเด้อเด้อ หลายแท้ๆได้ยานั่น <laughs> จะได้อยู่บ่ มาซอยเดียวเอาไปได้กระดักกระดอ ยามแล้งโง่กินแต่คิดว่าเราไม่ได้ยาสักเส้นไม่ได้เม็ดสักหน่อย พัดมาแต่ทางเลิบอันนี้พอได้น้ำได้ในมาแล้วผาดเป็นแผ่นเอามา แล้วเลยเอาหมูมาลกยา นำ
เกลียวคัดแอวผม
เอออันน่ะ ดงเลิกกับมีคักเกวกับซองดงทั้งรับทั้งมีด <laughs> เอาอยู่ ก็พูดได้ มีเกาะก็เราไม่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย ของแดง ดำได้แล้วก็ยังมา เกาะหญ้าเกี่ยวหญ้าเฮออี ซ้ำมันนั้นเนาะซ้ำเข้าหึนไปกว่านี้แน่ มีเอ็ดก็ไม่ได้กิน มีเกาะก็มีแปนเพิงเนาะเกาะไปแล้วเป็นกระปึงอยู่ เกาะได้แล้วคือเพิ่นละมีหกอีนี่ คือเพิ่นละไม่ได้อันนั้นสักเม็ดมันมีท่านเกาะพนาตึบเลย ยาก็ดีพี่น้องเอ้ย มาเด้อ พอเริ่มมีนั้นก็มาแล้วเกาะนำเด้อ เอาแห้งเดียวก็ได้ กันมิติแห้งผู้เฒ่า มะพร้าวหาวยิ่งแก่ยิ่งมันได้เนาะ ซักไม่กระเท้า <laughs> ซักไม่กระเท้าเอาบ่ จ้าคลิปนี้ก็เท่านี้ละ ขอบคุณหลายๆเด้อ